ว้าว ฮัลโหล ดีดีดีเพื่อนเพื่อนของเราเต็มไปหมดเลยวันนี้เราก็จะมาโชว์เพื่อนของเราอีกเช่นเคยและนี่คือเจ้าช้างน้อยเอ้ยนี่ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าช้าง น้อยกับช้างใหญ่สองตัวนี้แข่งกันนี่คือลู่วิ่งของเขา และนี่คือการแข่งขันระหว่าง ช้างน้อยกับช้างใหญ่โอเคโอ้โหมันไม่ไม่มีใครจับให้เลยทุกคนมันจับไม่ได้ นี่ปล่อยให้ตัวใหญ่ไปก่อนแล้วกันนะครับ นำหน้าไปก่อนเลย one two three let's go โอ้โห จุด โอ้โหสุดยอดเลยเจ้า ช้างตัวจิ๋วของเรานี่มันสุดยอดเอาวิ่งอีกรอบเลยนี่ ไปเอาช้างใหญ่ช้างใหญ่นายกิงตามมาเลยโอ้ โอเคนี่คือผู้ชนะของเรานะฮะ เฮ้คือผู้แพ้ จบไปหนึ่งรายการ อ้าวโอเคต่อด้วยนี่เลยเจ้า horse นะม้ากับช้างสีชมพูนี่สีเหมือนกันเลยโหนี่เฮลิคอปเตอร์บินไม่ได้นะรีโมทไม่มี ปกติมันจะมีรีโมทบินได้ โอเคมา ทำการแข่งขันระหว่างม้ากับช้าง อ้าว Let's go ให้ช้างไปอ้าวไปเลยไปเลยโอ้โหช้างไปแล้วนำไปแล้วโอ้ยเจะมาล้มไปแล้วเอาลุกขึ้นมาม้าไปเลยไปต่อโอ้โหม้าล้มสองครั้งนะฮะ โอเคเจ้าช้างชนะเจ้าม้าไปแล้ว นี่โอเคทุกคน รายการที่สองจบไป อ่า นี่รายการที่สามดูเจ้า buffalo นี่ buffalo สองสีนี่โอ้โหสีจับมากเลยดูสิ นี่นะ ไอ้ buffalo โอ้นี่รอก่อนนะ รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน โอเค one two three let's go ไปเลย เอาไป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 เจ้าช้างสีแดงไปแล้วเจ้าช้างสีเหลืองไม่ยอมมาเลย นี่คือผู้ชนะโอ้โห ตัวนี้เป็นอะไร ไปเลยไปเลย โอ้ล้มแล้วทั้งคู่นะฮะนี่เดี๋ยวปล่อยได้เจ้าไดโนเสาร์ไปกัดดีกว่า ไดโนเสาร์มีสองสีนะฮะหันหน้าทางนี้เป็นสีส้มนี้เป็นสีเหลืองโอ้นี่สีส้ม โอ้ยเจ้าควายเอ้ย buffalo นี่เจ้าหมาโชว์ สีเหลืองไม่ไป เดี๋ยวให้สีเขียวไปแทนแล้วกัน โอเค ไปแล้ว โอ้ โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ